นาทีระทึกอ่าวไทยลุกเป็นไฟ กองทัพเรือเปิดยุทธการฟ้าผ่า สั่งลุยถล่มฐานปืนใหญ่เกาะยอ ดับแผนโจมตีไทยก่อนจะสายเกินไป สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่คือข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้มีเหตุการณ์สำคัญที่คนไทยทุกคนต้องฟัง เมื่อเวลาตีหนึ่งที่ผ่านมา ทัพเรือภาคที่หนึ่งตัดสินใจเปิดฉากยุทธการที่ชื่อว่า ประจวบคีรีขันธ์ประจันตคีรีเขต ส่งหมวดเรือเฉพาะกิจพิทักษ์อ่าวไทย บุกตะลุยเข้าพื้นที่ปฏิบัติภารกิจความมั่นคงแบบไม่มีถอย เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ และพี่น้องประชาชนชาวไทยตามแนวชายฝั่ง ฟังให้ดีครับ วัตถุประสงค์ครั้งนี้ชัดเจน คือการลดทอนและลิดรอน ขีดความสามารถทางทหารของฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่เกาะกง โดยเฉพาะที่เกาะยอ เพราะหน่วยข่าวกรองของเราสืบทราบมาว่า มีการติดตั้งปืนใหญ่ถึง สี่ กระบอก เตรียมหันลำกล้องจ่อเข้าหาชุมชนบ้านหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด พื้นที่ของเราประชาชนของเราจะยอมให้ใครมาคุกคามไม่ได้ งานนี้เรือรบไทยคุมน่านน้ำเบ็ดเสร็จ เปิดฉากถล่มทั้งที่ตั้งปืนใหญ่และอาคารกองบัญชาการจนฝุ่นตลบ ฝั่งนู้นมีการโต้ตอบกลับมาทันควัน แต่ทหารเรือไทยเราหัวใจเหล็ก ปฏิบัติการจนจบภารกิจก่อนจะถอนกำลังออกมาตอนตีสองครึ่งอย่างสง่างาม พลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือ ยืนยันชัดถ้อยชัดคำครับว่า นี่คือการป้องกันตนเองตามหลักกฎหมายสากล เราไม่ได้ไปรุกรานใคร แต่ใครจะมาแตะต้องอธิปไตยและสวัสดิภาพของคนไทย เราไม่ยอม เป็นการใช้กำลังตามความจำเป็นและได้สัดส่วน เพื่อให้พี่น้องชาวตราดและคนไทยทั้งประเทศ นอนหลับได้อย่างสนิทใจ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับความเด็ดขาดของกองทัพเรือไทยในครั้งนี้ คอมเมนต์กันเข้ามาให้สนั่น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ออกไป และที่สำคัญที่สุด กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ 28hbnews ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน ผมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ